จอเดิมนี่แหละจอใหม่คือจอใหม่ไหนอ่ะจอล่าสุดที่เขาซื้อให้อาจารย์อ่ะมันแตกไปแล้วมันร่วง และจอเนี้ยซื้อมาใหม่แต่ก็ไม่ใหม่ล่าสุดซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อมาก็สักพักแล้วนะแต่เดิมทีอาจารย์ใช้โต๊ะ แล้วแอดมินแหลมอ่ะมันไปหาขาตั้งมาให้อาจารย์ซึ่งอาจารย์คิดจะซื้ออยู่แล้วแล้วมันสะดวกมากเนี่ยขาตั้งมันยกอย่างเงี้ย มันสะดวกไหมล่ะเนี่ยกูจะดูอย่างนี้ก็ได้กูจะดูใกล้จอหน้าจอซ้ายขวาบิดซ้ายบิดขวาบิดหน้าบิดหลังบิดพร้อมพร้อมกลาง1 2 3 4ได้หมดเลยเนี่ย แล้วมันสะดวกเนี่ยกูเอาลงอย่างเงี้ย เนี่ยมันดูสบายมากเลยเนี่ยมันเห็นชัดอยู่ข้างล่างพอดีเลยจอมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แอดมินแหลมมันทำให้มันมาทำให้หมดเลยมันเอามาให้ของมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้ มันบอกว่าอาจารย์เอามาไลฟ์สดผมเอาให้อย่างเงี้ยมันก็มาติดตั้งให้เนี่ยแล้วกูก็แบบโอ้โหดีเลยนี่กูมองอย่างนี้ก้มมองมอนิเตอร์นี่มองเห็นชัดเหมือนร้องคาราโอเกะเลยนี่ ดีมากไม่บังอะไรเลยก่อนหน้านี้ยังบังยังดูยากอันนี้กูดูง่ายเลยกูก้มหน้ามองจบเลยนี่ แล้วจอกูเนี่ยเป็นจอโค้ง ใหญ่ด้วยเนี่ยกี่นิ้ววะเนี่ย27 นิ้วกำลังดีเลยเนี่ยกำลังดีงามมาก